นายกลงพื้นที่ยะลาประกาศย้ำรัฐบาลมีเสถียรภาพกับอนุทินไม่เคยทะเลาะที่จังหวัดยะลาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติเบตงตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อเป็นประธานในการเปิดพิธีเที่ยวบินปฐมฤกษ์ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงโดยมีทางด้านของนายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสสในพื้นที่เข้าร่วมโดยนายกและคณะได้มีการเปลี่ยนมาสวมเสื้อผ้าปาเต๊ะลายยะลารวมใจซึ่งเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดยะลา มีแรงบันดาลใจมาจากดอกไม้ประจำจังหวัดนั่นก็คือดอกพิกุลและแหหรือยอลาชื่อเมืองยะลาในภาษามาลายูสื่อความหมายถึงปวงประชาชนมีความสมานฉันท์กลมเกลียวกันไม่ว่าเชื้อชาติใดศาสนาใดร้อยเรียงดุจพี่น้องที่รักใคร่จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเปิดช่วงหนึ่งว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญในชีวิตที่คาดหวังว่าจะมีวันนี้กระทั่งสำเร็จเรียบร้อยแล้วในระยะแรกซึ่งสนามบินนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่ที่แตกต่างด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไม้ไผ่สะท้อนอัตลักษณ์ของท้องถิ่นรัฐบาลพยายามที่จะผลักดันส่งเสริมให้เมืองเบตงเป็นเมืองต้นแบบด้านการท่องเที่ยวและด้านการค้าชายแดนซึ่งเป็นไปตามนโยบายสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนด้วยการเพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวในพื้นที่รวมทั้งให้มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นโดยรัฐบาลไม่เคยหยุดยั้งที่จะพัฒนาประเทศของเราโดยเฉพาะทุกภาคตนมีความหวังกับภาคใต้นานพอสมควรแล้วว่าจะพัฒนาอย่างไรให้เกิดการพัฒนาภาคใต้ให้ทัดเทียมกับภาคอื่นๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเห็นได้ว่าสนามบินเริ่มให้มีการก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะสำเร็จในวันนี้ทุกอย่างต้องใช้เวลาและสร้างความเข้าใจชี้แจงประเด็นต่างๆให้ถี่ถ้วนจึงมีการอนุมัติงบประมาณซึ่งก็ต้องขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งผ่านมาแล้วสองรัฐบาลโดยมีตนเป็นนายกทำให้เกิดความสำเร็จในวันนี้แล้วตนเองก็คาดหวังว่าในอนาคตจะทำหลายอย่างให้เกิดขึ้นมากกว่านี้เพื่อให้มีการพัฒนาภาคใต้ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะได้มีการเยี่ยมชมนิทรรศการท่าอากาศยานนานาชาติเบตงและได้มีการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยในกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ยะลากล่าวช่วงหนึ่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นายกหวังดีกับทุกๆคนวันนี้เกิดปัญหาขึ้นเยอะแยะทั้งปัญหาอุปสรรคและปัญหาต่างประเทศไม่มีประเทศไหนไม่เดือดร้อนแล้วมาบอกรัฐบาลไม่ทำอะไรขอให้เข้าใจรัฐบาลทำทุกอย่างเต็มที่และวันนี้ทำให้ประชาชนได้เยอะมากแล้วขอให้เชื่อมั่นในรัฐบาลถ้าเรายังอยู่กันแบบนี้ตนก็คิดว่าตนก็มีกำลังใจที่จะทำงานให้คนไทยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลครม.สสพรรคร่วมหากพูดและคิดแต่สิ่งที่ดีก็ตอบกลับมาหาเราคือกุศลหากไม่ขัดแย้งกันก็จะทำให้ได้ทั้งหมดทุกเรื่องก่อนที่จะถามกลับมายังประชาชนว่ามีอะไรถามอีกหรือไม่พร้อมถามฉีดวัคซีนครบแล้วหรือไม่ตนมาพร้อมนายอนุทินจากนั้นหันกลับไปถามนายอนุทินว่าวัคซีนพอหรือไม่ซึ่งนายอนุทินก็ตอบว่าเพียงพอก่อนที่นายกจะกล่าวว่าคนละพรรคแต่ไม่ทะเลาะกันขณะที่ชาวบ้านก็ตะโกนว่าคนละพรรคแต่ใจเดียวกันนายกก็ได้มีการยกนิ้วโป้งแสดงสัญลักษณ์ยอดเยี่ยมและกล่าวว่ามันต้องอย่างนี้รัฐบาลอยู่ด้วยกัน